เดอะชุมชนคนพึ่งตนเองในวันนี้มาติดแกลมกันที่ร้านอาหารในอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นปลายทางของผลผลิตชาวสวนมะพร้าวน้ำหอม ที่นี่ดูแลผลผลิตอย่างใส่ใจ จนกลายเป็นเมนูของคาเฟ่ ร้านอาหาร และธุรกิจโรงแรมหลายแห่งในอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น และนี่คือต้นทางของมะพร้าวคุณภาพดี ที่ตำบลทุ่งโป่ง ชาวสวนที่นี่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วพันก้นจีบจากสมุทรสาคร ไม่น่าเชื่อว่าดินแดนอีสานจะปลูกมะพร้าวคุณภาพดี ลูกดกได้ขนาดนี้ แต่เอ๊ะ อะไรนะครับ มะพร้าวน้ำหอมภาคอีสาน
มะพร้าวทุ่งโป่งมันหวานผู้บริโภคเขาได้ชิมแล้วก็ติดใจเขาชอบหวานดี
สวนของผมนี่ดกจริงๆครับต้นหนึ่งประมาณห้าทลายรอบต้นเลยครับสิบห้าถึงยี่สิบลูก
พื้นที่สิบหมู่บ้านของตำบลทุ่งโป่งเป็นพื้นที่ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์แต่ไม่สามารถใช้น้ำจากเขื่อนแห่งนี้ได้ ชาวบ้านต้องพึ่งน้ำฝนทำการเกษตร ขาดความรู้และยังทำเกษตรตามวิถีเดิมๆปลูกพืชเดิมๆซึ่งไม่เป็นผลดีทางเศรษฐกิจนัก เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ เข้าไปศึกษาจนพบว่า น้ำคือปัญหาใหญ่ จึงประสานความร่วมมือกับสำนักงานชลประทานจัดหาน้ำเพื่อการเกษตร เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีน้ำใช้ในภาคเกษตรได้ตลอดทั้งปี จากนั้นการวางแผนทำการเกษตรที่เหมาะสมก็ตามมา ด้วยการสนับสนุนจากหน่วยงานหลายส่วน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานพัฒนาที่ดินทำการสำรวจแนะนำการปรับปรุงดิน และพบว่าพื้นที่เหมาะสำหรับการปลูกพืชผสมผสานโดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งเติบโตได้ดีในดินทรายที่ระบายน้ำดีและมีความชุ่มชื้น การปลูกมะพร้าวน้ำหอมถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับเกษตรกรที่ตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเคยชินกับการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเช่นอ้อยมันสำปะหลัง แต่ก็มีคนกล้าที่จะเปลี่ยนนะครับ ผู้กล้าสองคนคือพ่อประหยัดและพ่อบุญหยดซึ่งถือเป็นผู้กล้ากลุ่มแรกๆ กว่าจะปลูกมะพร้าวได้งอกงามแบบนี้ไม่ง่ายเลยนะครับ เจอปัญหาหลายอย่าง เริ่มตั้งแต่พื้นดินเป็นพื้นทรายไม่อุ้มน้ำ
ปัญหาพื้นที่เป็นดินทรายครับ ตอนแรกก่อนจะปลูกจริงๆอ่ะปิดทองเขาให้ ให้สำรวจที่ดินก่อน ให้พัฒนาที่ดินเขาเอาดินไปตรวจให้มันเหมาะสมที่จะปลูกมะพร้าวไหมปิดทอง ซี พี ปิดทองมันผู้ออกทุน ซี พี เป็นคนที่ไปซื้อพันธุ์ที่บ้านแพ้วมาให้เพราะเขาส่งเสริม มันขุดร่องลงไปก็ไม่มีน้ำจะจะอยู่ครับปิดทองกับร่วมกับมข.ขอนแก่น เขาจะมาออกสำรวจทำฝายฝายเก็บน้ำหน้าแล้งห้าฝาย ปิดทองเขามีช่วยหอถังถังละ สองพัน ลิตรจะใช้ได้ทั้งวันเลยครับ เนี่ยถ้าแดดอย่างเงี้ยดีแดดดีๆอย่างเงี้ย สปริงเกอร์ก็หมุนทั้งวัน น้ำหยดก็หยดได้ทั้งวันครับ ดีคือมันมันจะชุ่มชื้นครับตลอดเวลารากมันจะไม่แห้ง มันจะช่วยเก็บน้ำเป็นตอนเป็นตอนมาครับ ไม่ให้น้ำขาดห้วยถ้ามีน้ำเราก็ดึงได้ครับดึง คือแปลงแปลงมะพร้าวทำนาด้วยบางนี้ก็มีนาด้วยครับ ถ้ามีน้ำลำห้วยเราก็ไม่ขาดแคลนน้ำนะครับ
การเปิดรับองค์ความรู้ใหม่ๆ จากมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้การปลูกมะพร้าวน้ำหอมบนที่ดอนของพ่อบุญหยด สามารถทำได้และให้ผลผลิตที่ดีในระยะเวลาเพียง หก ปีเท่านั้น
สวนมะพร้าวบุญหยดนาเมืองรักเป็นผลิตภัณฑ์ จี เอ พี ของตำบลทุ่งโป่งครับ มะพร้าวดินทรายหวานน้อยแต่หอมมากครับ
ส่วนพ่อประหยัดก็ใช้ความกล้าและความเชื่อมั่นในหน่วยงานที่เข้ามาแนะนำทำสวนมะพร้าวแบบผสมผสานในแบบที่คนแถวนี้ไม่คุ้นเคย คือการยกร่อง
เขาก็พูดเหมือนกันว่าขุดไปทำไมเดี๋ยวเสียพื้นที่ คนเฒ่าคนแก่ไงก็เลยบอกว่าเออวัดดวงลองดู มีคลองชลประทานมาขุดร่องน้ำไปขอเขาต่อท่อสถานีสูบน้ำบ้านหนองผือ
พ่อประหยัดมีบ่อพักน้ำที่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้ ทำให้ดินชุ่มชื้นตลอดเวลา สามารถปลูกพืชสวนได้หลายชนิด พ่อประหยัดปลูกมะพร้าวน้ำหอมสายพันธุ์บ้านแพ้วมากว่า หก ปีแล้วนะครับ แต่ไม่หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อ สาม ปีก่อน ได้นำพันธุ์ผลไม้จากหลายจังหวัดมาทดลองปลูก แล้วก็พบว่าได้ผลดีไม่แพ้มะพร้าวน้ำหอมเลยครับ
ปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ปลูกฝรั่งสับปะรด แล้วก็ลิ้นจี่ชมพู่ลูกมะเดื่อลูกฟิตแล้วก็องุ่นหลายอย่างอยู่ <laughs> ตอนนี้ลูกชายก็มาช่วยทำเกษตร เราก็ตั้งใจผลิตผลไม้ของเราให้ได้คุณภาพแปรรูปทำเป็นไวน์มั่งทำเป็นแยมคิดค้นอีกเรื่อยๆ
เมื่ออาชีพมั่นคง มีกินมีใช้ความสุขก็เกิดขึ้น ชาวชุมชนตำบลทุ่งโป่ง รวมกันจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น โดยได้รับการส่งเสริมจากมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็ง เข้มแข็งจนชุมชนอื่นๆเข้ามาร่วมด้วย
ตอนนี้ก็มีสวนมะพร้าวน้ำหอมสองร้อยห้าสิบไร่ที่มันเป็นเครือข่ายอันนี้ก็มาขยายเครือข่ายตำบลโคกสูงกับอุบลรัตน์
การรวมกลุ่มกันความเชื่อมั่นเรามีวิสาหกิจชุมชนรองรับสมาชิก ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ขาดตลาดเราตั้งใจจะผลิตผลผลิตของเราให้มีคุณภาพ
ผลผลิตที่ดี การตลาดดี และความร่วมมือจากภาคเอกชน ทำให้มะพร้าวน้ำหอมทุ่งโป่งเข้าสู่ตลาดโมเดิร์นเทรดได้อย่างสง่างาม
มะพร้าวทุ่งโป่งมันหวานผู้บริโภคเขาได้ชิมแล้วเขาติดใจตอนนี้เขารับซื้อหมดตอนนี้มันก็ชื่นใจเราก็สู้ อย่าไปถอย
เพื่อยกระดับการเกษตรให้ยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามโครงการต่อยอดกิจกรรมเกษตร บี ซี จี มะพร้าวน้ำหอม หลายหน่วยงานได้เข้ามาให้ความรู้และสนับสนุน
เมื่อก่อนเนี่ยเกือบตายไปแล้วนั่นเอง หนอนหัวดำกัดชนิดว่าไม่มีดอกใบนี่ดูไม่ได้เลยเกษตรอำเภอเขาก็มาแนะนำให้ไปเอาตัวเล็กๆมาปล่อย แล้วให้มาเจาะหนอนหัวดำ
นอกจากเปลี่ยนขยะให้มีค่าด้วยการทำถ่านมะพร้าว โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องมือผลิตจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขยะเปลือกมะพร้าวเหล่านี้จะถูกเผาในเตาไร้ควัน และอัดเป็นแท่ง กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ฐานมะพร้าวอัดแท่ง ถือเป็นการพัฒนาและยกระดับการเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมตำบลทุ่งโป่ง จากการเกษตรแบบย่ำอยู่กับที่ เมื่อกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและเปิดรับความรู้ใหม่ๆ ที่หลายหน่วยงานน้อมนำแนวพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนามาให้การสนับสนุน วันนี้ตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เป็นชุมชนคนพึ่งตนเองแล้วครับ
อย่าลืมมาชิมมะพร้าวน้ำหอมทุ่งโป่งด้วยนะครับ